ราเมงครับ ราเมงครับผมเป็นราเมงแล้วก็ ในทันทันราเมง เราก็จะได้ดูว่าทันทันราเมงระหว่างทันทันราเมงของจริงที่ญี่ปุ่นกับทันทันราเมง ที่เมืองไทยมันต่างกันยังไงครับ ซุปดีเว้ย ทันทันราเมงอร่อย ซุปอร่อยซุปอร่อย ก็อยู่ที่หน้านี่ เขาเรียก UENO Park แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่อูเอโนะโตเกียวนะครับจะเป็นบ้านนินจาซึ่งอยู่ตรงระหว่าง เรียกว่าอยู่ก่อนถึงนาราไม่ใช่สิเรียกว่าอยู่ระหว่างนารากับนาโกย่านั่นเองนะครับจะเป็นจุดที่เที่ยวอันนึงออกมาไม่ไกลจากโอซาก้าเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยเรามาสำรวจกันเฉยๆก็อาจจะได้ดูกันผ่านๆเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับแบบเร็วๆครับผมมากเลยสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะครับ เส้นทางเดินขึ้นสวยงามมากนะครับต้นไม้เยอะแยะเลย บรรยากาศสวยงามมากนะฮะ เสียดายอย่างหนึ่งคือตอนช่วงที่เรามาไม่ใช่เสียดายสิ ช่วงที่เรามาเนี่ยหิมะตกนะครับเมื่อวานตกหนักมากเลย ในบริเวณนี้นะครับก็เลยยังมีหิมะ ค้างอยู่และซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็เริ่มตกอีกแล้วนะครับเลยตกเบาๆนะครับนี่ เข้าไปดูข้างในกัน นะครับเข้าไปดูข้างในกันนะ เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับก็จะเป็นแผนที่ทั้งหมดนะครับว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ข้างในมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็น ที่เที่ยวที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่รักธรรมชาติแล้วก็ ประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โชว์อยู่ที่500เยนนะครับผม แล้วก็ค่าเข้าอยู่ที่800เยนนะครับมีโชว์นินจาด้วย นะครับ ตอนนี้วันนี้โชว์ไม่มีแล้วนะครับผม ครับเราเดินมาถึง ตรงนี้เรียกว่าอิกะอูเอโนะ Castle นะครับผมนี่อยู่ด้านหลังนี้ นะครับอยู่ด้านหลังนี้นะฮะผม ผมก็เป็นปราสาทสวยๆอยู่นะครับ ก็ปิด5 โมงเย็น ใครที่จะมาบริเวณนี้จริงๆแนะนำให้เตรียมเวลามานานพอสมควรเลย เพราะว่าค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ ถ้าใครเดินขึ้นไปชมด้านบนนู่น ตัวปราสาทเป็นสีขาวสวยเชียว และนอกจากนั้นนะ บริเวณรอบๆนี้จะเห็นว่ามีต้นซากุระอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ ซากุระหนึ่งต้นแน่นอน นี่แน่นอนข้างหลังนี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจุด ชมซากุระที่สวยอีกจุดหนึ่งโดยทันทีโดยจริงๆด้วยนี่อีกจุดหนึ่งนี่ต้นซากุระ นี่แล้วก็ถ้าหากมาพวกคุณก็จะถ่ายรูปซากุระพร้อมกับปราสาทได้อย่างสวยงาม นะครับ แนะนำว่าถ้าจะมาให้มาตอนเช้านะครับ แล้วก็ ค่อยไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ ก็จะเป็นทางที่ เที่ยวทางเลือกใหม่นะครับสวยงามที่หนึ่งโดยทีเดียว ซึ่งก็ จะเสียค่าเข้าอยู่ที่ 600 เยนนะครับ เด็ก 300 นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีอะไรให้ดูอย่างเช่นหลังคาที่ห้ามพลาดนะครับผม ก็มีตุ๊กตานะครับของ นะตุ๊กตาโชกุนนะครับผม นะครับผม นะครับตอนนี้อยู่ที่สวน Expo 70 นะครับ Expo 70 นะครับที่โอซาก้านะครับประวัติของสวนนี้ก็คือเป็นสถานที่จัดงาน World Expo ปี 1970 นะครับและไอ้เจ้าตัวข้างหลังเนี่ยนะครับมันก็เป็นมาสคอตนั่นเอง สำหรับงานนี้ไม่ใช่มาสคอตสิ เป็นจุดที่เป็นแบบน่าจะเป็นJapanese Pavilion นะครับก็คือตรงกลางของสวนของงานนั่นเอง นะครับหลังจากจัดงานไปแล้วสวนก็ สถานที่จัดงานก็ยังคงถูกใช้งานต่อไปเพื่อเป็นสวนสาธารณะนะครับมี คนจำนวนมากเข้ามาใช้งานวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็เลยทำให้มีคนค่อนข้างเยอะ ในสวนก็จะมีการแบ่งในการปลูกต้นไม้นะครับจะมีซากุระจะมีบ๊วยจะมี จิงโกะ นะครับก็จะเป็นทำให้สวนเนี้ย นะครับสวยทุกฤดูสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวชมนะครับ มันก็จะสวยได้ทุกฤดูนะครับเนี่ยครับ จะเห็นได้รอบๆนะครับจะก็จะมีซากุระบ้าง จะมีต้นใบไม้ที่มันจะเปลี่ยนสีตอนหน้า เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ก็คือ และสวนมีขนาดใหญ่มาก ใช้คำว่าใหญ่มากจริงๆ น่าจะถึงงานเอ็กซ์โปวันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนญี่ปุ่นก็เลยค่อนข้างจะเยอะหน่อยนึง นะครับ แล้วบริเวณรอบๆนี้มันก็ยังจะมีที่เที่ยวอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชิงช้าสวรรค์ด้านนี้นะครับ จะเห็นไหมนี่เอ่ยเนื่องจากย้อนแสงนะมีชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนี้นะครับ ชิงช้าสวรรค์ยักษ์ใหญ่อยู่ตรงนี้ นะครับ ใหญ่ๆ แล้วก็ยังจะมีร้านขายของเป็นห้องเป็น shop เป็นซูเปอร์อยู่นะครับ ก็คือ ก็มาทั้งวัน spend time อยู่ในบริเวณนี้ได้นะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวเองก็สามารถจะแบบว่า สนุกนะครับมาซื้อของได้มาเที่ยวได้พาลูกๆมาได้ มาถ่ายรูปนะครับ สร้างจาก1970นะครับก่อนผมเกิดอีก โอ้ย <laughs> เก่าแก่มากนะครับ มีความน่าสนใจอย่างยิ่งเลยครับสำหรับการขายของแบกกันดีนะครับแล้วก็ ที่เห็นคนแบบว่าได้ของกันเต็มเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่มีเวลาแล้วในการจะช้อปปิ้งนะเดี๋ยวเราต้อง ไปดูที่อื่นต่อนะครับสำหรับการมา survey ครั้งนี้เนี่ยนะครับนี่ก็ผ่านมาให้ดูเฉยๆนะครับว่า เราดูตื่นตาตื่นใจมากสำหรับการช้อปปิ้งกับของแบกกะดีน่าจะเป็นของพวกของมือสองหรือไม่ก็ บางอันเป็นของมือหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นของลดราคามา ทีนี้นะครับอยู่ที่ SUMIYOSHI TAISHA นะครับก็เป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของทางคนญี่ปุ่นที่โอซาก้า นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสวยงามด้วยดูสิวันนี้เนี่ยคนเยอะมากนะครับเขามีแบบว่า power spot นะครับ <laughs> power spot ก็คือแบบไปหา ก้อนกรวดที่มีสัญลักษณ์ที่เขาเขียนเป็นตัวหนังสือไว้3ตัวเนี่ยครับแล้วก็ ค้นหาแล้วคุณก็จะได้แบบว่าพลังงานทาง ได้แบบ เป็น power spot นั่นเองนะครับ เป็นเหมือนแบบโชคดีนะครับได้พลังทั้งห้าแล้วก็เนี่ยตอนนี้หูคนเต็มเลยข้างหลังนะครับจะเห็นได้ว่า คนมากันเต็มเลยนะครับศาลเจ้าค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์ในความเชื่อของ คนญี่ปุ่นพอสมควรสำหรับที่นี่แล้วก็สำหรับความเชื่อในหลายๆด้านนะครับ
それではただいまより祝詞を登場いたします。先ほど。
ศาลเจ้าที่นี่ครับก็เก่าแก่มากมากกว่า 2,000 ปีแล้ว นะครับ ก็เป็นความเชื่อของคนโอซาก้าเก่าแก่อยู่คู่กันมานะครับผมเป็นความเชื่อที่ว่า มาขอพรเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายอะไรอย่างเงี้ย นะครับ การค้าการค้าขายนี่อยู่ข้างหลัง มีมาขอพรกันเต็มเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมันเป็น power spot นะครับเขาให้หาหินสามก้อนที่เขียนเอาไว้ไม่เหมือนกัน3ก้อนนะครับ ก็จะทำให้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกคุณจะได้พลังงานนะครับผม นี่นะครับ จุดตรงนี้เรียกว่าเป็น power spot นะครับผม ก็จะเขาก็จะเข้าไปหาก้อนกรวดกันนะครับ ในก้อนกรวดก็จะมีคำเขียนเอาไว้นะครับว่าเป็น 5 พลังอะไรเงี้ยนะครับ มี3ตัว มี3แบบนะครับผมมีก้อนกรวดมี3อัน นะครับ ก็ใครเก็บเอาไว้ก็จะได้ เขาเรียกว่าพลังปัญญาอะไรเงี้ยนะครับผมเป็นแบบความเชื่อ นะครับให้สุขภาพแข็งแรงมีความปัญญามีอะไรอย่างงี้ นะครับก็หากันใหญ่เลยนะครับ เต็มเลย นี่คือตัวอย่างของหินที่เขาหากันเจอ ตัวนี้มา นี่เขามีนักกุญชะด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือน เครื่องรางถือว่าแบบมีเราจะทำให้ ที่บ้าน ธุรกิจดีแล้วก็ที่บ้านปลอดภัยนะครับผม เขาก็มีขายอยู่ข้างในนะครับ น่ารักเก๋ไก๋ดี คนญี่ปุ่นชอบมีอะไรกิมมิกกระจุบกระจิบนะครับ มื้อเย็นวันนี้เนี่ยเรามากินร้านอาหารที่เป็นเจ้าของเป็นคนบราซิลนะ แล้วก็อาหารก็จะหน้าตาประหลาดประหลาดเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นไก่ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วย ตรงนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ all you can eat นะ แล้วก็เดี๋ยว main course ที่เป็นอาหารหลักอ่ะเขาจะเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะให้ และดูน่ากินหมดเลย แล้วก็ช่วงวันนี้เนี่ย เราเป็นแขกพิเศษของเขาให้ <laughs> พูดง่ายๆแขกกลุ่มแรกเลย อาหารเลยยังไม่มีใครตักอ่ะดูสิมีน้ำผลไม้ดีๆด้วย อันนี้เป็น mango juice น้ำมะม่วง รสชาติประหลาดเล็กน้อยแต่ก็โอเคอยู่ ผสมกับน้ำสับปะรดแล้วก็อร่อยมาก อันนั้นเป็น guava pink เป็น น้ำเรียกว่าอะไรวะ น้ำฝรั่งแต่เป็นสีชมพูนะครับผม ฝั่งนี้เป็นสลัดนี่สลัดนะครับก็จะเป็นผักเยอะแยะมากมายหน้าตาน่ากินแล้วก็น้ำสลัดก็จะแบบว่าแปลกนิดนึงเพราะว่าเป็นสไตล์แบบ อะไรนะบราซิเลียนนะครับก็จะมี นะก็แต่ว่าถ้าเอาน้ำสลัดธรรมดาก็มีนะน้ำสลัดธรรมดา มีผลไม้มีกาแฟด้วย มีไส้กรอกด้วยโอ้เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันมีเนื้อมาค่ะ ก็อันนี้เนี่ย อารมณ์เหมือนต้มขาหมูแต่ว่าใส่เป็นถั่วดำอร่อยเลยอ่ะแต่ว่าน้ำซุปเค็มไปหน่อยต้องกินแต่เนื้อนะ อร่อยอร่อยอร่อย ตอนนี้อยู่สนามบินโอซาก้าแล้วครับผมก็กำลังจะเช็คอินกับที่การบินไทยนะครับ สถานการณ์ด้านหน้าก็หลังจากที่หลายๆคนชอบบอกกันว่า อะไรนะต้องมาเช็คอินนานๆนะครับก็ รู้เหมือนว่าของทางสนามบินจะ จัดการได้ดีขึ้นแล้วแหละน่าจะมีพนักงานเข้ามา ทำงานมากขึ้นแล้วนะครับก็คือ ดูจากสถานการณ์ของแถวแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวมากมายก็ แต่เตรียมเวลาเผื่อเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพราะว่ามีอะไรมาตรการแปลกๆพิกลแน่นอนผมว่านะคือยังตอนนี้ยังไม่ถึงตัวพนักงานนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันยังไงแต่ว่านี่ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างหน้าว่า แถวก็ดูปกติ มากครับนี่แถวดูปกติมากนะ เคาน์เตอร์ก็เปิดแบบว่า1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 Eco เปิด4ช่อง Royal เปิด3ช่องอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็สามารถจะเช็คอินล่วงหน้าเข้ามาได้เหมือนกันก็จะทำให้เร็วขึ้น คนไม่ได้เยอะคนเยอะแต่ว่าก็ process ปกติครับเร็วปกติไม่ได้แบบเชื่องช้าเตาคาน เข้าตม.นะครับก็ยาวเหยียด ใช้คำว่ายาวเหยียดมากคิวเข้าตม.แบบว่า ยาวสุดๆวนไปวนมาวนขยุบขยิบขยุบขยิบไปมามากมาย นะครับ อุ่นแบบทัวร์ล้างแค้นมากครับ ก็ คนแน่นแน่นแบบว่า แน่นเหมือนช่วงเทศกาลแบบ ช่วงเทศกาลใบไม้เปลี่ยนสีเลยอะ คือช่วงนี้ปกติมันไม่น่าจะแน่นขนาดนี้นะแต่บอกว่าคนแน่นมากแน่นทุกทิศทุกทางนะตอนเช็คกระเป๋าเนี่ย คนแน่นแบบ เยอะมาก นะโอ้ย เดี๋ยว ไปหาที่นั่งก่อนแล้วก็ ค่อยคิดกันอีกทีนะครับว่ายังไง เตรียมกลับบ้านแล้วครับวันนี้เรากลับเครื่องบินของการบินไทยนะครับผม คุณอลงกรณ์ <laughs> ชื่อคุณอลงกรณ์เครื่องบิน ฮัลโหลกลับมาถึงประเทศไทยแล้วครับเรียบร้อยโอ้ยคนโดนเยอะมากที่ดอนไม่ใช่ที่สวนโอ้โหคนเยอะแบบว่า เยอะจนรู้สึกว่าเหมือนว่า ทุกอย่างเป็นสิ่งปกติมากหรือไม่ก็เป็นช่วงเทศกาลแบบคนเที่ยวมากเลย คนเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ รอกระเป๋าพอสมควรนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าก็ไม่ได้นานแบบ สาหัสสากรรจ์แต่ก็พอสมควรอยู่ เอาละครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปทริปกับเรานะครับก็สำหรับทริปทดลองทริปที่เรียกว่าทริป สำหรับทริปนี้เป็นทริปที่สำหรับการ ไป survey นะครับสำหรับใครที่อยากไปทริปจริงอ่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในทริปอย่างเงี้ยนะครับมันจะ ถูกแยกออกเป็นประมาณ 3-4 ทริปนะครับมันจะไม่ได้รวมกันอยู่ในทริปเดียว นะครับผมแล้วก็ยังไงสนใจก็ ติดต่อได้ครับ ก็ติดต่อกันมาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขับไป ครับผม เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวผมต้องไปต่อ flight อีก flight หนึ่งนะครับเพื่อจะกลับบ้าน แล้วเจอกันครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปที่ไปสำรวจเส้นทางการเดินทางนะครับผม ถ้ายังไงก็กดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเราเดี๋ยวถ้าเรามีทริปจริงๆ หรือว่าในทริปที่จะต้องไปสำรวจเส้นทางอีก เราก็จะมีคลิปอย่างนี้ออกมาอีกนะครับผมยังไงติดตามกันเอาไว้ครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันในครั้งหน้า